สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมาแสดงความยินดีลูกค้ารับรถนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามความรู้สึกของลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณซีด
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณซีดก็มารับ ISUZU DMAX เครื่อง 2.5 นะคะคันนี้อุปกรณ์ครบพร้อมวิ่งงานเลย
ครับผม
คุณซีดรู้จักปฏิพัทธ์ออโต้ได้ยังไงคะ
จากเพจครับผม
เพจร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะคะเห็นรถครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ชอบครับพี่
ถูกใจเลยนะคะ
ถูกใจเลย
แล้วก็เอกสารยุ่งยากไหมคะคุณซีด
ไม่ครับ
เซลล์บริการเป็นไงบ้างคะ
ดีมากครับ
ค่ะ อยากจะให้คุณซีดฝากบอกนิดนึงค่ะ ถ้าสมมติว่ามีลูกค้าสนใจอะค่ะ ฝากถึงร้านเรานิดนึง
ออกง่ายครับพี่เอกสารไม่ยุ่งยากเลยครับ
ต้องปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะคะค่ะ
ใช่ครับผมเซลล์พูดจาดี
สำหรับ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ขออวยพรให้รถคันนี้นะคะนำพาความรวยเฮงๆปังๆเลยนะคะ
ครับ
ธุรกิจรุ่งเรืองเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอมอบรถคันนี้ให้เลยค่ะขอบคุณค่
Never slow up, no
ครับขอบคุณครับ
ะ
I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a